نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ผมอยากจะถามพี่น้องทุกท่านนะครับว่า มีใครบ้างที่ทำความผิดแล้ว อัลลอฮ์ไม่ยืดเวลา ให้แก่เขา ในการชำระความผิด ครั้งที่แล้วพูดกับพี่น้องว่า พยายามอย่างยิ่งนะ อย่าให้ใจของเราเนะอึดอัดใจอันเนื่องมาจากทำบาปแล้ว ไม่ชำระล้างจิตใจให้มันแจ่มใสเบิกบานแล้วก็มีความสุขด้วยการเตาบะห์ตัว วันนี้ ถามตัวผมเองแล้วก็ถามพี่น้องว่ามีใครบ้างที่ทำผิดแล้วอัลลอฮ์ไม่ยืดเวลา ผ่อนปลนเวลาให้แก่เขาในการชำระความในความผิดที่เขาได้ประพฤติปฏิบัติ ถามว่ามีบ้างไหม มีบ้างไหมที่คนทำผิดเดี๋ยวนั้นปั๊บ ถัดจากนั้นอีกชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงอาซาบมาเลย การลงโทษมาเลยเดี๋ยวนั้น ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆผมว่าคงจะไม่มีใครในโลกนี้ ทำความผิดอย่างแน่นอน เอาสมมติค้ายาเสพติด ความผิดของคนที่ค้ายาเสพติดก็คือเป็นอัมพาตสมมติอย่างนี้นะ พอค้ายาเสพติดเสร็จปั๊บ อัมพาตเกิดขึ้นเลยภายในชั่วโมงหนึ่งหลังจากนั้น ไอ้คนนู้นค้ายาเสพติดอัมพาตเหมือนกัน ไอ้นี่ค้ายาเสพติดชั่วโมงหนึ่งอัมพาตเหมือนกัน โอ้พี่น้อง ถ้าเกิดอย่างนี้สักระยะหนึ่งเท่านั้นแหละไม่กี่คนหรอก เห็นเลยชัดเจนว่าค้ายาเสพติดถ้าโทษทันของเขาคือเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตไม่มีใครค้ายาเสพติดเพราะอะไรนะ อัลลอฮ์ไม่ยืดเวลาการลงโทษอัลลอฮ์เอาเดี๋ยวนั้นเลย คนที่ไม่ละหมาด นะ จะถูกโบยนะครับมีมาเลกัตมาจากฟากฟ้าเลยจับคนนี้นอนคว่ำแล้วก็โบยทั้งหมด100 ทีหมดเลยหลังเนื้อหนังนี่แตกหมดเลย รักษาตัวไปอีกหลายเดือนกว่าจะหายทำไมละหมาดปั๊บโดนโบยไม่ละหมาดปั๊บโดนโบย คงไม่มีใครที่จะทิ้งการละหมาด เอาไม่จ่ายซะกาต กลายเป็นคนจนเลยเดี๋ยวนั้น สมมติว่าครอบครอง ทรัพย์สินมหาศาลแล้วตั้งแต่ต้นปีพอถึงท้ายปีปั๊บ ดื้อดึงกับอัลลอฮ์ไม่ยอมจ่ายซะกาตอัลลอฮ์ริบกลับหมดเลยมาเลกัตมายึดบ้านยึดที่ของเขาทั้งหมดเลย ทำให้เขาอยู่ในสภาพอยู่ในกระต๊อบยากจนไม่มีอะไรจะกิน ถ้าโทษทันมันเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นนะพี่น้องไม่มีใครหรอกที่ จะ ถลำตัวไปสู่ความผิดที่จะถลำตัวไปสู่การทำบาปทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มี แต่ว่า เป็นการผ่อนปลนให้ก่อน ในการผ่อนปลนตรงนี้แหละจึงทำให้มนุษย์เนี่ยเหิมเกริม นิสัยเหิมเกริมนิสัยแย่มากๆในการที่จะ จมปลักอยู่กับความผิด และก็ไม่นึก ที่จะถอนตัวออกจากความผิด วันนี้เอากุรอานอายะห์หนึ่งนะครับอยู่ในซูเราะห์ฮูด อายะห์ที่8อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้นะ วะละอินอัครนาอันฮุมุลอาซาบอิลาอุมมะติน มะดูดะติน ลยกูลุนนะมายะฮซิบุฮู อะลาเยามะยะตีฮิมไลซะมัสรูฟันอันฮุม วะฮากะบิฮิมมากานูบิฮิยัสตะฮซิอูน ซูเราะห์ฮูดอายะห์ที่8มีใจความตอกจิตสำนึกของเราได้ดีมากๆพี่น้อง หากเรายืดเวลาการลงโทษให้แก่พวกเขายืดเวลาออกไป อีกระยะหนึ่งตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ ยืดเวลาให้ผ่อนปลนให้เมตตาให้โปรดปรานให้คนเหล่านี้กล่าวยังไงรู้ไหม มายะฮซิบุฮูอะไรหรือที่ยับยั้งมันไว้ ในเชิงของการเย้ยหยันตรงนี้ไปอ่านตัฟซีรอ่านคำอธิบายตรงนี้แล้วหมายความว่าอิสติฮดาอันมินฮู ไหนล่ะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยก็กินเหล้ามาตั้ง2 ปีแล้วไหนล่ะไม่เห็นมีอาซาบเกิดขึ้นเลย ก็คดโกงมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยค้าขายยาเสพติดเนี่ยทำมาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็ไม่ได้ละหมาดมาตั้ง5 ปีแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวัลอยาซุบิลลาห์พี่น้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์เถอะ ที่จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยอยู่ในสภาพ ตะกับบดดื้อดึงแล้วก็ยิงยะโส ในสิ่งที่ตัวเองทำความผิดไปแล้วแล้วก็บอกกับตัวเองว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เป็นการดูถูกเยาะเย้ยคนที่เอาความจริงไปบอกเขาเป็นการเย้ยหยันคนที่นำเอาทางนำเนี่ยไปบอกไปสอนแก่เขา อย่ามาพูดเลย ทำความดีกินไม่ได้ความดีเป็นสิ่งที่กินไม่ได้อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ คนอยู่ในสภาพต่ำอย่างนั้นเนี่ยนะพี่น้อง เขาจะไม่เข้าใจอะไรทั้งสิ้นเลย แต่เราเนี่ยที่พูดคุยกันในวันนี้อยากจะให้เราหันมา ตอกจิตสำนึกของเราปลุกจิตสำนึกของเราให้มากๆนะครับว่าทำผิดอะไรไปแล้วนะให้รู้นะอัลลอฮ์เมตตาเรายืดเวลาการลงโทษให้แก่เรา และทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนเลวขนาดไหนก็ตามอัลลอฮ์ยืดเวลาอัลลอฮ์เมตตาอัลลอฮ์กรุณายืดเวลาการลงโทษเอาไว้ก่อน และบางทีก็มาโดนเล็กๆน้อยๆนะบางที อะไรนะทำความผิดอะไรมา 2-3 ปีแล้วอัลลอฮ์ระยะหนึ่ง อัลลอฮ์ให้เกิดอุบัติเหตุรถชน แขนขาหัก คนคนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคนนู้นก็มาเยี่ยมคนนี้ก็มานะซีฮะคนนี้ก็มาบอกให้กำลังใจ ทำให้คนคนนี้ สำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้เราทำความผิดไปแล้ว โทษทันตรงนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นอัลลอฮ์ส่งลงมาเนี่ยเป็นน้ำจิ้มอัลลอฮ์ส่งลงมาเป็นสัญญาณเตือนเรานะถ้ายังดื้อดึงอีกโดนหนักกว่านี้อัลลอฮ์ตอนนี้ก็หนักแล้ว ก็เกิดสำนึกผิดได้อัลลอฮ์ยืดเวลาไว้ก่อน บางทีโทษทันตรงนั้นทำให้คนสำนึกผิด เหมือนอย่างที่ผมเคยเข้าไปสอนคนในเรือนจำ อัลลอฮ์พี่น้องคนนี่นะ อยู่ข้างนอกเนี่ยมันโลดโผนอยู่กับความชั่ว เกลือกลั้วอยู่กับความชั่วค้ายาเสพติดเล่นการพนันอะไรนะซื้อขายหวยใต้ดิน ทำในสิ่งที่เป็นความโสมมสัมมาเลเทเมาเที่ยวไม่เคยสัมผัสอยู่กับความดีเลยนะพี่น้องอยู่ข้างนอก พอถูกจับได้ว่าค้ายาเสพติด ติดคุกอยู่20 ปีถูกตัดสินติดคุกในเรือนจำเท่าไหร่20 ปี เอาไปอยู่ในนั้น พอไปอยู่ในนั้น 2-3 ปี 4-5 ปีมันก็จะมีแต่ความเดือดร้อนมันไม่ได้มีความสงบใจอะไรเลยทรมาน กินก็กินได้น้อย นอนก็เรียงเป็นตับเลยพี่น้อง นอนเรียงเป็นตับมันแน่นขนาดตรงที่ว่า ไม่มีที่นะสำหรับคนที่เขา เตาบ้าตัวแล้วจะขึ้นมาละหมาดเนี่ย เช่นที่กิบลัตอยู่ตรงเนี้ยแต่เขาต้องนอนแบบนี้ ไอ้คนที่นอนก็นอนเรียงเป็นตับไม่มีที่ว่างเลยที่เขาจะลุกขึ้นละหมาดซุโบฮ์แล้วเนี่ยมันจะมีที่ว่างที่จะหันหน้าไปทางกิบลัต ไม่มีอัลลอฮ์สงสารมาก แต่คนเหล่านั้นหลังจากที่ผ่านไปแล้ว 2-3 ปีเอาละอัลลอฮ์เมตตาให้พวกเรานี่แหละได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุย ครั้งแรกครั้งที่2 3 ครั้ง8 ครั้ง10 ครั้งอ้าว10 ครั้งแล้วรู้สึกดีขึ้นแล้ว อัลลอฮ์เตาบะตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหันมาอ่านกุรอานเยอะ หันมาซิกรุลลอฮ์ขอดุอาแล้วเขาบอกว่าสบายใจเหลือเกินตอนเนี้ย บางคนเนี่ยผมถึงขั้นน้ำตาไหลนะพี่น้องเขาบอกว่าไงนะ เขาบอกว่าขอขอบคุณอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ให้ชีวิตมาอยู่ในนี้ แล้วก็ได้มาได้เรียนรู้แล้วก็ได้เตาบะตัวแล้วก็ได้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ถ้าเกิดว่าชีวิตยังอยู่ข้างนอกนะยังสำมะเลเทเมายังชีวิตต้องเกลือกกลั้วอยู่กับความผิดโดยอาจจะตายไปโดยที่ ยังจมปลักอยู่กับความผิด อาจจะตายในวงเล่าอาจจะตายในขณะเล่นการพนันอาจจะถูกยิงตายเพราะตำรวจไล่ขวด ในอะไรนะคดีค้ายาเสพติดก็ได้ ติดคุกนะขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์ พี่น้องทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า บางครั้งสภาพที่อัลลอฮ์ให้อาซาบเกิดขึ้นในบางส่วนเนี่ยนะ มันเป็นความเมตตาจริงๆที่จะทำให้คนคนนี้นะหูตาสว่าง จะอย่างไรก็ตามพี่น้องเรา เน้นย้ำตรงนี้ว่า เวลาเราทำความผิดอะไรไปแล้วเนี่ยพี่น้องอัลลอฮ์ยืดเวลาให้ ยืดเวลาให้ ดังนั้นขณะที่อัลลอฮ์ยืดเวลาให้นี่แหละ อย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไปนานนัก ต้องรีบ รีบ ที่จะสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ก่อนที่อาญันของอัลลอฮ์จะมาถึงก่อนที่จะถึงเวลาที่บางทีเราโดนอาซาบแล้ว หมดสิทธิ์เตาบะตัวหรือบางทีไม่โดนอาซาบก็ตามแต่ตายไปในสภาพที่ยังจมปลักอยู่กับความชั่วเป็นการตายที่อัปยศที่สุด เป็นการตายที่เลวที่สุดตายในสภาพที่ชีวิตยังจมปลักอยู่กับสิ่งที่ไม่ดี ไปดูนะอัลลอฮ์เมตตาเยอะเหลือเกินสำหรับบุคคลที่ ทำความผิดแล้วอัลลอฮ์ยืดเวลาให้แล้วก็ไม่มีเลยนะในโลกนี้ที่ทำความผิดแล้วอัลลอฮ์ลงโทษเดี๋ยวนั้นทุกยุคทุกสมัย อัลลอฮ์ยืดเวลาให้ยืดเวลาให้แต่คนบางกลุ่มอัลลอฮ์ยืดเวลาให้แล้วยังดื้อดึงใช่ไหมอัลลอฮ์ปล่อยไว้ในระยะเวลาหนึ่ง อิลาอุมมะตินมาดูดะอัลลอฮ์ อัครนาอัลลอฮ์บอกเราได้ยืดเวลาให้แก่เขา ประวิงเวลาให้แก่เขา ในเรื่องการลงโทษในเรื่องการลงอาซาบไปจนกระทั่งถึงเวลาที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้ พอคนเหล่านี้ ถูกประวิงเวลาปั๊บก็เย้ยหยันเลยไหนอ่ะ ทำความชั่วมาตั้งนานแล้วไหนอ่ะ เขาก็ถามนบีของพวกเขาไหนแล้วไม่เห็นมีอาซาบอะไรเกิดขึ้นเลยก็ปกติธรรมดาเรากินเหล้าก็ไม่เห็นมีอาซาบเกิดขึ้น นะ เราคดโกงเงินทองเราคอร์รัปชันก็ไม่เห็นมีอาซาบเกิดขึ้นเลย คนเหล่านี้จะเย้ยหยัน แต่สำหรับผู้ศรัทธาแล้วจะเกิดความรู้สึกว่าอัลลอฮ์ประวิงเวลาให้นะรีบได้แล้ว แล้วก็ไม่มีใครเลยนะครับพี่น้องในหมู่มนุษยชาติทั้งหลายที่ทำความผิดไปแล้วอัลลอฮ์จะไม่ประวิงเวลา อัลลอฮ์จะไม่เมตตาประวิงเวลายืดเวลาการลงโทษออกไปในระยะหนึ่งไม่มี จะไปดูนะ กลุ่มชนของท่านนบีลูต เป็นไงอ่ะ สัมสอนกัน หาความสุขกัน ระหว่างผู้ชายกับผู้ชาย นะครับพวกเกย์พวกอะไรล่ะพวกเกย์พวกตุ๊ด อยู่ในยุคนั้นน่ะ โดยที่ไม่ได้หาความสุขกับ คู่ชีวิตไม่ได้หาความสุขกับภรรยาของตัวเองหันไปหาผู้ชายกับผู้ชายเดียวกันนบีลูตก็ไปบอกไปสอนนบีลูตเนี่ยเป็นลูกของเป็นหลานนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับกับ ท่านนบีอิบรอฮีม ถูกส่งไปยังกลุ่มชนสะดูมซึ่งเป็นกลุ่มชนหนึ่งที่มีความเลวทรามในเรื่องของการ ผิดอะไรผิดเพศ นะครับไปบอกไปสอน จนกระทั่งถึงระยะเวลาหลายปีที่คนเหล่านี้ไม่เชื่อพอไม่เชื่อพับอัลลอฮ์พลิกแผ่นดินเลย เอาตำบลนั้นเนี่ยขุดขึ้นไป นะครับยกสูงขึ้นแล้วก็คว่ำลงแล้วก็กลับลงสู่ที่เดิม ฝังทั้งเป็น อันเนี้ย ถามว่าอัลลอฮ์ลงโทษทันทีเลยหรือเปล่า ไปบอกปั๊บไม่เตาบ้าตัวปั๊บลงโทษทันทีเลยหรือเปล่ายัง ประวิงเวลาให้ก่อน สมัยท่านนบีนัวก็เช่นเดียวกันประวิงเวลาให้ก่อนในสมัยนบีนัวเนี่ยประวิงเวลาให้เป็นหลายร้อยปีนะ เป็นพันๆปีนะประวิงเวลาให้เนี่ยในสมัยของฟิรอูนก็ดีนะครับ ทั้งน้ำท่วมแห้งแล้งมีตั๊กแตนมาเป็นสัญญาณอัลลอฮ์ประวิงเวลาให้เยอะนะมีเห็บมีเหามีมอดมีกบ เป็นอาซาบต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นสัญญาณแห่งอาซาบที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงแต่ละเวลา แต่คนเหล่านี้ก็ยังดื้อดึงต่อ แล้วก็ถูก มวลน้ำนะครับ ได้ท่วมท้นมวลน้ำที่ประกบตัวเข้าในทะเลแดงนี่นะครับทำให้กองทัพทั้งกองทัพของฟิรอูนเนี่ยเสียชีวิตในทะเลแดง อาซาบต่างๆเหล่านั้นเราได้รับรู้เราได้รับความเข้าใจในประวัติศาสตร์แล้วนะพี่น้องกลับมานึกถึงตัวของเราเองด้วย ตัวของเราเองก็เช่นเดียวกันอัลลอฮ์ประวิงเวลาให้นะพี่น้อง อัลลอฮ์ประวิงเวลาไว้ก่อน อ้าว หน้าที่ของเราตอนนี้นะลองดูซิจดความผิดของเราซิมีกี่รายการ จดเอาไว้พี่น้อง ซะกาตเป็นยังไงจ่ายหรือเปล่า นะ เงินทองที่หาเข้ามาบ้านเนี่ยคอร์รัปชันหรือเปล่าคดโกงเข้ามาหรือเปล่า นะปฏิบัติตนผิดยังไงจดความผิดเอาไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ประวิงเวลาไว้ให้นะ ปลดเปลื้องยังไงพี่น้อง อัลลอฮ์เมตตาประวิงเวลาการลงโทษให้เนี่ยปลดเปลื้องยังไงต้องพยายามปลดเปลื้องปลดล็อกตัวเองออกจากความผิดต่างๆก่อนที่อาญัลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมาถึงตัวเรานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.